สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 วันนี้จะมาตุ๋น อ่า ไม่เชิงตุ๋นหรอก ก็จะเป็นทั้งอบทั้งตุ๋นนะคล้ายๆนะคะ ทั้งอบทั้งตุ๋นนะคะ ก็จะทำแฟง แฟงตุ๋น อ่า อันนี้เป็นหอยเชลล์แห้งนะคะ เราเอาไปแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง ทีนี้ก็เอามาบี้บี้ให้มันแหลก แล้วก็จะมี อ่า หอมกระเทียมโทนนะคะ หัวใหญ่ๆนะคะ ทุบพอแตก แล้วก็มีขิง มีขิงแว่นนะคะ ใส่เข้าไป ขิงแว่นนะสองอย่าง แล้วก็มีแฟง แล้วก็มีหอยเชลล์แห้ง呢度有乾瑤柱啦，今日炆炆炆節瓜啊，乾瑤柱炆節瓜嘅，就有啊蒜頭啦，有薑嘅啊，嚟整啦嚇。เรามาทำกันเลยจ้า อ่า呢次我就唔落蠔油，我落鮑魚汁啊。อันนี้เราจะใส่ซอสเป่าฮื้อเข้าไปนะคะ เพื่อจะไปตุ๋น ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ 落啲油落去啦 น้ำมันประมาณนี้นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมโทนเข้าไปทุบพอแตกแล้วก็ใส่ขิงเข้าไปจ้ะ ทำให้มันออกเหลืองๆก่อนนะคะ 爆咗佢啊變啊金黃先啦。เราจะผัดให้เหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แฟงเข้าไปจ้ะ สูตรนี้ทำง่ายๆกันเพราะว่าคนฮ่องกงหรือว่าคนจีนทั่วไปเขาก็ทำเป็นนะคะสำหรับคนไทยที่แบบว่า ซื้อหอยเชลล์แห้งมาเนี่ยไม่รู้ทำอะไรหอยเชลล์แห้งสามารถทำข้าวผัดทำต้มจืดหรือว่าเอาจะเอามาทำแบบแบบที่ทำนี่ก็ได้เลยจ้ะหรือจะทำแบบว่าราดหน้าจีนแบบสไตล์จีนอย่างนี้เราใส่แล้วราดเข้าไปนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้วันหลังถ้าว่างแล้วจะทำให้ดูจ้าหอยเชลล์นี่ทำอาหารได้หลายอย่างนะคะทำต้มจืดก็ได้จ้ะทำข้าวผัดก็ได้ หรือจะมาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ爆咗佢變金黃先啦。我煮啲嘢咧好簡單嘅，一啲都唔難噶煮嘢。我煮好簡單嘢。ผัดให้เหลืองก่อนนะคะ ผัดให้เหลืองไปเลย 炒咗佢變金黃為止㗎。
เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ โอล่า เริ่มเหลืองแล้วทีนี้เราก็ใส่แฟงเข้าไปจ้ะ แฟงเนี่ยเราจะหั่นชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราต้องใช้เวลาตุ๋นอ่าอ่าหลายสิบนาทีนะคะ ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ ก็จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ สูตรนี้ก็จะทำแบบนี้แหละจ้ะ ทีนี้เราก็จะใส่เหล้าจีนไปหน่อยก็เมาหล่อที่ซิวๆเจ้าเราเลยอ่ะ มันจะได้ดับกลิ่นของอ่า อ่าของอ่าหอยเชลล์แห้ง เพชรจอก็ที่เอ่อ ก้อนอยู่ชีก็ที่แซงเหมียอ่ะหล่อซิวๆเจ้าเลย แล้วเขายิ้มหล่อเจ้าตัวตะแกอ่ะหมูเสวยแกโอ้อีกใกล้เอาการต้านนะอ่ะก็มาก้าที่สวยแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำเข้าไปนะคะน้ำเยอะๆหน่อยจ้ะ โอเค ใส่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งหรือว่ามันยังไม่นิ่มนะคะเราสามารถเติมน้ำได้เติมน้ำได้นิดหน่อยจ้ะ เราสามารถเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะโอเคนะคะทีนี้เราจะใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ หล่ออูจิ้วฟันหล่อเฮยล่ะ หล่อซิวๆใกล้ฟันหล่อเฮยล่าหล่อซิวๆใกล้ฟันก็ใส่นิดหน่อยผงขนอนิดหน่อยส่วนมากแล้วเขาจะไม่ใส่นะคะส่วนมากคนจีนทั่วไปเขาจะไม่ใส่ แต่นี้เราก็ใส่เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่เข้าไปหน่อย ทีนี้เราจะใส่เป่าฮื้อซอสเป่าฮื้อเข้าไป หล่อตี้เป้าหยี จับหล่อเฮย โยมเกา มเกาใจหล่อฮะมเกาใจหล่อ ถ้าเกิด ชิมดูถ้าเกิดว่ายังไม่พอรสชาติยังไม่พอก็สามารถใส่ซอสเป่าฮื้อเข้าไปหรือว่า ชิมดูว่ารสชาติยังไม่พอดีก็สามารถเติมอ่าน้ำมันหอยเข้าไปนิดหน่อยได้จ้ะ ทีนี้ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาล ก็จะหล่อที่ทองเหรอเฮ้ยล่ะ ใส่น้ำตาลประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใส่หอยเชลล์เข้าไปเลยก็จะหล่อที่ก้อนอยู่ชี้เราเฮยยาวต้องเคยมันหนา ก็มาค้ำกอยละทีนี้เราก็จะปิดฝาแล้วก็ทำการตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นต่อไปจนอ่าแฟงของเราจะนิ่มนิ่มแล้วจะออกเหลือน้ำหน่อยๆไม่แห้งนะคะไม่ทำให้น้ำแห้งหรือเหลือน้ำหน่อยๆนะคะ โอเคค่ะทีนี้เราก็จะมาปิดฝาแล้วนะคะ ปิดฝาแล้วรอให้เดี๋ยวสักพักเรามาดูใหม่จ้า ทีนี้เดือดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ที่นะคะน้ำยังเยอะอยู่นะคะเราจะมาดูว่า อ่าเริ่มนิ่มแล้วแต่ยังน้ำยังยังเยอะอยู่นะคะเรา ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะตุ๋นต่อต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะนิ่มแต่ตอนนี้เราจะมาชิมน้ำก่อน ชิมก่อนจ้ะ น้ำน้อยๆเราสามารถอ่าเพิ่มรสชาติได้อีกนะคะ ตอนนี้รสชาติกำลังโอเคแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเพราะว่า ก็ซอสเป่าฮื้อยังเหลืออยู่ในนี้เดี๋ยวรอให้น้ำมันเหลือน้อยกว่านี้เรามาชิมอีกทีว่ารสชาติใช้ได้หรือยังพอหรือยังตอนนี้โอเคแล้วนะคะแต่ว่าไม่ค่อยเค็ม แต่ว่าเดี๋ยวรอให้น้ำลดน้อยกว่านี้ก่อนเกือบจะได้ที่เดี๋ยวมาชิมอีกทีหนึ่งจ้ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเราต้องใช้แป้งเปียกทำให้ออกเหนียวเหนียวนิดหน่อยจ้ะ ทีนี้ก็ยังไม่ได้ที่นะรอให้น้ำแห้งกว่านี้ก่อนนะคะปิดฝาไว้อย่างเดิมจ้า เราตุ๋นไปประมาณสักสิบห้านาทีได้แล้วก็ปั่นก็ พอดีแล้วก็เดี๋ยวมาชิมก่อนค่ะว่าต้องเติมอะไรหรือเปล่า เหลือน้ำประมาณสักขนาดนี้พอดีนะคะอย่าให้แห้งจนเกินไปนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แป้งเปียกมันก็เหนียวไปเองจ้ะทีนี้ขอชิมหน่อยนะคะก็มาไอ้ก็煮咗十五分鐘啊，咁啊啲水冇太乾啊，咁我而家試味睇需唔需要再加啲鮑魚汁落去？唔需要，唔需要加，夠晒味。ก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะรสชาติพอดีค่ะรสชาติอร่อยแล้วแต่ทีนี้ เราจะมาอ่าใส่แป้งเปียกเข้าไปให้มันออกเหนียวเหนียวนะคะ 咁啊落啲少少芡落去嘅啊，俾啲結結地㗎，落少少芡落去嘅。เราจะใส่นิดนึงให้มันออกเหนียวเหนียวนิดนึงจ้ะ ให้มันออกเหนียวเหนียวนะคะใส่ทีละน้อยละน้อยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะคะก็ทำไว้สำหรับเย็นนี้นะคะก็ตอนนี้ก็ดึกก็เริ่มดึกแล้วนะคะจะใส่อีกนิดนึงจ้ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ก็โอเคก็มาหล่อให้咁多啊，落少少夠啦。我而家咪我整定嘅嚇，因為好多餸要做嘅，咁啊煮咗而家又結結地啊，咁啊再食飯之前咧，再再煮咗佢熱熱地咁啊上碟噶啦嚇。好啦，ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคแล้วค่ะ ปิดไฟก็มาเซ็ตโฟละฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกเหนียวเหนียวนิดๆ อันนี้เป็นอาหารจีนนะคะ อาหารจีนอาหารฮ่องกงจ้ะ ก็จะเป็นแบบแบบนี้สไตล์นี้นะคะ สามารถลองทำกินได้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็จะไม่รู้ว่าอ่าหอยเชลล์แห้งเนี่ยสามารถทำอะไรได้มั่งก็จะทำให้ดูอันนี้เป็นอาหารจีน วันนี้พิเศษทำอาหารจีนให้ดูจ้ะจ้าแค่นี้แหละจ้ะก็มาจอยกินนะต่ายก็เจ้าละบ๊ายบายไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。